ก็วิ่งมาเรียก
คือตอนนั้นน่ะเรามาจากมาไหนเอ่ย
ผมขึ้นมาจากสะพานตากสินขึ้นมาวนจะกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อฮะ
แล้วก็เลยจอดรถคล่อมแม่งนู้นเพราะเด็กมันนั่งกันอยู่งี้กลัวรถมันจะซ้ำซ้อนอะไรเงี้ยก็แจ้งจสร้อยตอนตี 3:30
ตอนตี 3:30อะเนาะ
ที่พอดีเลย
ตอนเราเห็นเกิดเหตุคือเขาตายเขา
นิ่งแล้วเศษเนื้อมันอยู่ตรงท้ายแถวรถผมแล้วผมเห็นแล้วตายแน่ผมก็เลยแจ้งจสร้อยเลยเนี่ยผมแจ้งตอนตี
อ๋อ
3:30
แล้วเห็นไหมเขามากันกี่คนอะไรยังไง
ไม่เห็นนะตอนนั้นไม่เห็นอะไรเลยเห็นตอนเพื่อนเขา นิ่งอยู่แล้วทุกอย่าง
แล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งคนขับเห็นบ้างไหม
ขึ้นมามันสงบเรียบร้อยหมดแล้วคือ มันเสียแล้วแน่นอนแล้วผมก็เลยแจ้ง จสร้อยเลย
อ๋อ
ขึ้นมาคือไม่เห็นเหตุการณ์ไม่เห็นการชนไม่เห็นเลยเห็นแต่ว่า
เห็นแต่ว่าเด็กรวมตัวกันอยู่
มันอยู่ริมถนนแล้วมันวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมามันตกใจ เรียกเพื่อนมันอะไรเงี้ยเรียกคนตาย
อ๋อ ประมาณกี่คนประมาณ
ก็เด็กสามสี่คนอย่างเงี้ยรถสองคันมอเตอร์ไซค์
มอไซค์สองคัน
เห็นอยู่เห็นจอดอยู่สองคัน
เด็กสามสี่คนนะ
แล้วเด็กก็นั่งกองกันอยู่แล้ววิ่งไปเรียกเพื่อนไปเรียกเพื่อนมา
อืม
แต่รถเขาออกไปไว้ริมถนนแล้วใช่ไหม
อืม
รถมอเตอร์ไซค์อ่ะ
มอเตอร์ไซค์ไว้ถนนแล้ว
อ๋อ
ไม่